สวัสดีครับ ผมคุณแจ้นะครับ จากแจ้ Second Hand Channel ครับผม วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำนะครับผม เอ่อเป็น แท็บเล็ตนะครับผม นี่ครับรุ่นนี้ครับ เป็น Huawei MatePad Pro นะครับผม ตัวนี้ Kirin เก้าเก้าศูนย์ นะครับผมลำโพง Harman Kardon นะครับ เป็นแท็บเล็ตนะครับ จอใหญ่เลยครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ซิมได้ นี่ครับ มือสองสภาพสวยเลย นี่ฮะ กริปกริป นี่ครับให้ดูเลย นี่ครับ ประกันเหลือด้วยนะครับตัวนี้ นี่ รุ่นนี้ใส่ซิมได้นะครับ รุ่นนี้ อ่าเป็นสินค้ามือสองนะครับ นี่ครับ มีเข้ามาที่ร้านแจ้ Second Hand นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ ปกติอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ รุ่นใส่ซิมได้ Wi-Fi ได้ซิมได้ครับผม ตัวนี้นะครับ หัวเว่ยแท็บเล็ตตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้ สิบจุดแปด นิ้ว นี่ครับ สิบจุดแปด นิ้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบ ความแรงนะครับ เล่นเกมได้ครับ ผมทำงานได้ครับ ตัวนี้เลยครับ นี่ครับ จอสวยกิ๊บ นี่ฮะ จอสวยจริงๆครับตัวนี้ นี่นะครับ มีเข้ามาแล้วครับที่ร้าน ไม่แพงด้วยครับผม หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย เท่านั้น นี่ครับ จอใหญ่ นี่ฮะ รุ่นนี้ก็เป็นแท็บเล็ตที่พัฒนามาจากรุ่นก่อนๆนะครับ ตัวนี้ นะครับ ซี พี ยู แล้วก็หน้าจอเนี่ย สวยกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้ นะครับ มีเคสให้ด้วย สภาพใหม่ไร้รอยครับ อุปกรณ์แท้ครบกล่องนะครับ ราคาที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย เท่านั้นครับผม รุ่นนี้นะครับ ร้านแจ้ Second Hand นะครับ มือสอง สภาพสวยครับผม เพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมนะครับ สอบถาม ทางแฟนเพจครับ แจ้ Second Hand หรือทาง แจ้ Second Hand Channel ครับ ทางช่อง YouTube ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ